ต้นเผือกค่ะ ต้นเผือกเพิ่งปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ น้องต้นเผือกค่ะ ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอามาจากนาค่ะ ก็เอามาปลูกไว้ค่ะ ถึงเวลาฤดูฝนเราก็จะเอามาขยายอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นเผือกค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ทำแกงก็ได้ ทำของหวานก็ได้นะคะ นี่ค่ะต้นเผือกสวยๆนะคะ ต้นเผือกอร่อยมากเลยนะคะ ชอบกินมากเลยค่ะ